สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้นางสิไปเอาอันนี้ออกเด้อจ้ะ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าก้อนน้ำซีสต์เนาะ เจาะรอบสองจ้ะ นางเจาะรอบแรก มันกลับมาใหม่จ้ะ หมอบอกว่ากลับมาลองเฮ็ดอีกรอบหนึ่ง ถ้ารอบนี้กลับมาอีกก็แสดงว่าสิต้องผ่าตัด แต่ว่านางสิบ่เฮ็ดจ้ะ เพราะว่าหยัง นางยังต้องขับรถไปรับส่งลูกไปโรงเรียน แล้วกะเฮาใช้ข้อมือหลาย เฮามักเฮ็ดกับข้าวกินเองสิ หมอบอกว่ามันมีโอกาสกลับมาเป็นอยู่แล้ว เพราะว่าอันคนไข้ลาวน่ะ ลาวเคยเฮ็ดให้หลายรอบ แล้วก็ส่งไปผ่าตัด มันก็กลับมาเป็น สาเหตุที่ลาวแนะนำให้เจาะแล้วฉีดยาเข้าไปน่ะ ก็คือว่าลองเบิ่งก่อน ลาวว่าลองเบิ่งก่อน คันมันบ่หายสิบ่ได้เก็บตัวหลายรอบพะนะ แต่ว่าอันให้ผ่าตัดนี่นางบ่ผ่าแน่นอนจ้ะ นางย้าน เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง หมอบอกว่าห้ามใช้ข้อมือ 3 มื้อพะนะว่า เพิ่นพันไว้อย่างแน่นเลย ห้ามแกะพร้อม เพราะว่าลาวต้องการให้เพรสเชอร์ ให้ไปกดทับหม่องที่เขาดูดน้ำใสๆ ออกจากก้อนมันจ้ะ ถ้าเบิ่งว่ารอบนี้สิเป็นใด ถ้าเกิดว่ากลับมาอีกนางบ่เฮ็ดแล้วจ้ะ ส่ำนี้ก็แล้วจ้ะ นางขี้คร้านเก็บตัว นางเมื่อยจ้ะ เพราะว่ามันบ่ได้อันตรายอีหยังนะ หมอบอกว่ามันไม่ได้อันตราย จะเก็บไว้หรือไม่เก็บก็ได้ ตามความพอใจของลูกค้าพะนะ บ่เป็นหยัง มื้อนี้เฮาก็บ่ต้องเฮ็ดกับข้าวจ้ะ กลับบ้านไปกินขนมเส้นเก่าจ้ะพี่น้อง ไปจ้ะ กลับบ้านไปกินขนมเส้นกัน ฮอดบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง ได้เวลาแซ่บ เบิ่งได้ไหม เมื่อวานนี้บ่ได้ใส่ลูกชิ้นจ้ะ นางแวะซื้อลูกชิ้น แล้วก็เอามาต้มใส่จ้ะ ลูกชิ้นปลา พร้อมกับลูกโดด แซ่บ ต้องเฮ็ดกับข้าว เอา มื้อนี้บ่ค่อยถนัด เลื่อนมามื้อนี้ เส้นต้มโดนไปหน่อยจ้ะ มื้อนี้แซ่บกว่าเมื่อวาน บ่กินนอกบ้านเพราะว่าหนาว 5 โมงจ้ะ หนาวคัก เหลือหน่อย บ่มีแฮงนะจ้ะเด็กน้อย กับบักพริก เข้ากันเลิศเวอร์ นี่ แล้วมื้ออื่นไปซื้ออีก มักหน่วยเขียว คันมากินสดเด้อจ้า แซ่บ กะหล่ำปี อันนี้ก็ซื้อมาใหม่ หม่องไปหาหมอ ข้างๆ เป็นช้อปปิ้งเซ็นเตอร์จ้ะ เปียกแล้ว ระวังที่สุดแล้วเด้อนะ ดีนะอยู่ลูกใหญ่แล้ว อันนี้ก็คือเบิดหม้อแล้วจ้ะ เฮ็ดได้สองถ้วยพอดี สองกะละมัง เพิ่นว่าถ้วยใหญ่หลาย เอิ้นกะละมังก็แล้วกันซะนะ บ่ให้ใส่ข้อมือหลายเพิ่นนะ สิเป็นไปได้จั่งใด อุ้มลูกตลอด คือสิยากอยู่จ้ะ ห้ามใช้ข้อมือหนักพะนะ Darling, you want red wine?
Yeah, a bit. With the cheese.
อบอุ่น ดื่มไวน์หน้าหนาว ร่างกายอบอุ่นแต่ว่า ในบ้านเปิดฮีตเตอร์จ้ะ เปิดเครื่องทำความอุ่น ก็บ่หนาวคัก คนนอกบ้านหนาวหัวลุก แม่ๆ ออสเตรเลียคันสิเอาของ บอกนางก่อนวันที่ 6 เด้อจ้ะ เพราะนางบ่อยู่บ้าน บ่อยู่บ้านอาทิตย์หนึ่ง สิไปยามป้า อันพี่สาวพ่อแฟน คันเอานางสิจัดการให้ก่อนนางสิไป สุขสันต์วันศุกร์จ้ะพี่น้อง สามีว่ากินข้าวเสร็จแล้วกินชีสกันบ่ปะนะ <laughs> เราบ่ทันกินข้าว เราว่ากินชีสบ่ เราบ่กินข้าว กินก็กินกันเนาะซั่นน่ะ เราจัดการอาหารแซ่บก่อน ของเล่นค่อยว่ากัน ของว่าง อุ่นรอบสองแซ่บกว่าเก่า แซ่บแฮง ใบมะกรูดก็เปื่อยแล้วเด้อจ้ะ ตัว เล็กน้อยไอ แซ่บ ปีกไก่เปื่อยดีๆ มัน นี่ อมโหด ไคแน่กว่าตีนไก่ ตีนไก่มีแต่กระดูก แต่ว่ามันได้อารมณ์กว่ากันเด้อจ้ะ เนาะ นางซื้อมากิโลหนึ่ง ตีนไก่ เดี๋ยวมื้อใดค่อยว่ากัน ไปก่อนจ้ะพี่น้อง คลิปสิยาวโพด สวัสดี